มันคล้ายกันเลยเห็นปะ
อ่าใช่
นะลูกมันคล้ายกันเลยอ่ะ มองดูว่าสวยมากพอคนเห็นกระโดดเอาเลย
นิยมกินมากเป็นของดีของเราเลยนะคะสำเภาแก้วจะเป็นที่หนึ่งของลิ้นจี่ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ แต่ราคาจะแพงหน่อย ราคาประมาณร้อยห้าสิบ
ที่สนใจนะคะ ก็มาเที่ยวชมสวนของท็อป สิบ ได้นะคะ ถ้าต้องการจะซื้อลิ้นจี่ ตอนนี้ยังมีอยู่ถึงเดือนพฤษภาค่ะ ยังไม่หมดสวนนะคะ ถ้าใครต้องการก็กรุณาโทรติดต่อมาได้เลยค่ะ สวนท็อป สิบ ค่ะ
เบอร์อะไรครับพี่
คุณยายบุญชูนินรัตน์
แม่เบอร์อะไร <laughs> ศูนย์อะไรแม่ ศูนย์ท็อป สิบ
ศูนย์สามไอ้ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดแปดหนึ่ง
แปดแปดหนึ่ง
เก้าสี่ห้าเก้า
เก้าสี่ห้าเก้าค่ะ
ติดต่อคุณยายบุญชู
ติดต่อคุณยายบุญชูที่สวนท็อป สิบ ค่ะ ค่ะ พันธุ์ลิ้นจี่พันธุ์นี้นะคะ เป็นพันธุ์สำเภาแก้ว ปลูกค่อนข้างยากหน่อย แต่ให้ผลผลิตไม่มากเท่าไหร่ แต่ราคาค่อนข้างสูง ตามสวนจะไม่นิยมปลูกกัน แต่ว่าทานอร่อยกว่าค่อมนะคะ ทานอร่อยกว่าพันธุ์ค่อมค่ะ ถ้า ถ้าใครสนใจก็เชิญเข้ามาชมได้นะคะ ทั่วไปสำเภาแก้วเนี่ยจะลูกใหญ่มาก แต่ยังสงสัยว่าทำไมปีนี้มันเล็กเท่านี้
ไม่เล็กหรอกมันยังไม่โต
<laughs>
อ๋อ มันยัง
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ไม่แก่ค่ะ
อีกกี่วันครับประมาณกี่วันครับพี่แมว
สิบห้าวันค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบวัน ส่วนท็อป สิบ นะคะ ถ้ามาทางอัมพวา เราจะข้ามสะพานนางวัง ทำสะพานนางวังแล้วเลี้ยวขวาตรงมา พอถึง ทางที่จะไปวัดอินทารามแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ แล้วตรงมาเรื่อยๆ สวนท็อป สิบ อยู่ด้านซ้ายมือก่อนจะถึงวัดอินนะคะ
เชิญมาซื้อมาชมมาเที่ยวสวนคุณยายบุญชูได้นะคะ ชื่อสวนท็อปท็อปเทน ลิ้นจี่พันธุ์สำเภาแก้วนะคะ ไอตอนนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เอ่อก็ยังไม่ค่อยหวาน เพราะว่ายังไม่สุกเต็มที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็จะสุกเต็มที่ผลก็จะจะแดงตอนนี้ผลค่อนข้างจะยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะ เนื้อเนื้อก็อร่อยดีค่ะ เชิญมาซื้อมาชมมาเที่ยวสวนคุณยายบุญชูได้นะคะ ชื่อสวนท็อปท็อปเทน <laughs> มีลิ้นจี่หลายหลายพันธุ์ค่ะ มีทั้งพันธุ์ค่อมพันธุ์ สำเภาแก้ว
เนี่ย
นี่คือลิ้นจี่ของยายนะคะ อร่อยหวานมากค่ะ ถ้าคุณผ่านมาก็เชิญมาเที่ยวได้เลยนะคะ มาชม
ทั้งทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ
เออชาวไทยและชาวต่างประเทศเลยค่ะ
เยอะมากจริง แต่ว่าลูกเนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เพราะอากาศเนี่ยมันไม่ได้ แล้วตอนนี้บางทีบางส่วนเนี่ยจะเป็นกระเทยเยอะ แต่ส่วนนี้ยังถือว่าดีไม่เป็นกระเทย แต่ว่าแต่ละต้นรสชาติไม่เหมือนกัน ถ้าใครต้องการสนใจมาชิมรสแต่ละชาติ รสชาติแต่ละต้นได้ ค่ะ อันนี้พันค่อมค่ะ ต้นนี้พี่จะว่าจะรสจะไม่อร่อย
อืม
จะให้ลองชิมรส
หวานไหม
หวานค่ะ
หวานไหมคะ
หวานอร่อยหอม
อ่ะ
ให้ลองชิม
หวานไหม
หวานค่ะ
หวานไหมคะ
หวานอร่อยหอม
หวานไหม
หวานค่ะ
หวานไหมคะ
หวานอร่อยหอม
อ่ะ
เนื้อหนา
พี่แมวมาให้อีกแล้ว
ใช่ ใช่ เนื้อหนาหวานแล้วหัวเนี่ยจะไม่เป็นหนอนเลยนะคะส่วน
เนื้อหนา
อ๋อ
เนี้ยบำรุงดี บางส่วนเนี่ยเขาไม่ไม่บำรุงจะหัวเนี่ยพอแกะออกมาจะเป็นหนอนหมด
นี่ก็ไม่เป็น
อืม
ค่ะอันนี้ไม่มีหนอนเลย
มีหนอน
ค่ะ
อ่ะพรีเซนเตอร์ลองชิม
ค่อนข้างสมบูรณ์
เนี่ยชิมไปแล้ว
นี่อ่ะลองลอง
อ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ญาติมาจากกรุงเทพ
จ้า
เนื้อหนาหวานหอมอร่อยค่ะ รสชาติดีมากค่ะ